สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูต้นอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การแก้โจทย์ปัญหา การหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูเพื่อเรียนรู้คณิตศาสตร์นะคะ การเรียนรู้ของเราในครั้งนี้ เรายังเรียนรู้อยู่ในเรื่องของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ซึ่งตลอดการเรียนรู้ในครั้งนี้ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นักเรียนจะสามารถแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมได้นะคะ นักเรียนพร้อมเพื่อการเรียนรู้ในครั้งนี้ เรามาทบทวนการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมด้วยกันก่อนนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่ปรากฏนี้ นักเรียนคะ นักเรียนจะหาพื้นที่ นักเรียนต้องทราบอะไรบ้างคะ นักเรียนตอบพร้อมคุณนะคะ คุณคะ ทราบอะไรบ้างคะ
ความยาวฐานของรูปสามเหลี่ยม และความสูงของรูปสามเหลี่ยมครับ
เยี่ยมมากค่ะคุณ เราต้องทราบความยาวฐานของรูปสามเหลี่ยม และความสูงของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ถ้าหากนักเรียนทราบพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม และความยาวฐานของรูปสามเหลี่ยม นักเรียนคิดว่านักเรียนจะหาความสูงได้หรือไม่คะ หาได้ หาได้อย่างไรคะ นักเรียนตอบคำถามนี้พร้อมแก้วตานะคะ
หาได้ค่ะ จากสูตรพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูง คูณความยาวของฐานค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าถ้านักเรียนทราบพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงที่นักเรียนต้องหา คูณความยาวฐานที่นักเรียนทราบมาอยู่แล้วนั่นเองนะคะ หากนักเรียนทราบว่าสามเหลี่ยมนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ และทราบว่ามีความสูงเท่าไหร่ นักเรียนหาความยาวของฐานของรูปสามเหลี่ยมได้หรือไม่คะหาได้ หาได้อย่างไรคะ นักเรียนช่วยใบบัวตอบคำถามคุณครูด้วยนะคะ ใบบัวคะ
หาได้ค่ะ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูง คูณความยาวของฐานค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ใบบัว เช่นเดิมนะคะ หากนักเรียนทราบพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูง ซึ่งนักเรียนทราบอยู่แล้ว และคูณความยาวของฐาน ซึ่งจะต้องหา จากนั้นนักเรียนใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเพื่อหาความยาวฐานนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ สามารถหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมได้แน่นอน เพื่อฝึกในการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา นักเรียนอ่านและทำความเข้าใจโจทย์ปัญหานี้ พร้อมคุณครูนะคะ พ่อทำกระบะทรายสำหรับเด็กไว้ที่มุมบ้าน มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีขนาดดังรูปนี้ กระบะทรายนี้มีพื้นที่เท่าใด นักเรียนอ่านทำความเข้าใจโจทย์และตอบคำถามต่อไปนี้พร้อมขุนด้วยนะคะ คุณคะ สิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรคะ
สิ่งที่โจทย์ถามครับ พื้นที่ของกระบะทรายครับ สิ่งที่โจทย์บอกพ่อทำกระบะทรายเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก มีความยาวด้าน สองร้อย เซนติเมตร หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร และ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรครับ
เยี่ยมมากเลยนะคะขุน นักเรียนทุกคนบอกคุณครูได้เช่นเดียวกับขุนนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ นักเรียนคะ จะหาพื้นที่ของกระบะทรายต้องทราบอะไรบ้างคะ ตอบคำถามนี้พร้อมใบบัวกันนะคะ
ต้องรู้ความสูงและความยาวฐานของกระบะทรายค่ะ
หาความสูงและความยาวฐานของกระบะทรายนี้ได้อย่างไร และได้เท่าใดคะ
หาจากด้านประกอบมุมฉาก ซึ่งถ้าให้ด้านหนึ่งเป็นฐาน อีกด้านหนึ่งจะเป็นความสูง ดังนั้น ถ้ากระบะทรายมีฐานยาว หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร จะมีความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ใบบัว นักเรียนทราบนะคะว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ถ้าเราให้ด้านใดด้านหนึ่งเป็นฐาน ด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งจะเป็นความสูงนั่นเองนะคะ พื้นที่ของกระบะทรายหาได้อย่างไร และสรุปคำตอบได้อย่างไรคะ นักเรียนหาพร้อมใบบัวเลยนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณความยาวฐาน ทราบแล้วนะคะว่าความยาวฐานกับความสูงเราให้เป็นเท่าไหร่นะคะ เราให้ความสูงคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ความยาวฐานคือ หนึ่งร้อยหกสิบ ดังนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมที่แทนด้วยกระบะทรายนี้จึงมีพื้นที่เท่ากับ เก้าพันหกร้อย ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะคะ นักเรียนทุกคนคะ นักเรียนมาอ่านโจทย์ปัญหานี้เพื่อทำความเข้าใจพร้อมคุณครูนะคะ อ้นตัดแผ่นสังกะสีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง หกสิบห้า เซนติเมตร ยาว แปดสิบ เซนติเมตร เป็นแผ่นป้ายรูปสามเหลี่ยมดังรูป แล้วพ่นสีบนแผ่นป้ายทั้งด้านหน้าและด้านหลัง อ้นต้องพ่นสีเป็นพื้นที่เท่าใด อ่านและทำความเข้าใจโจทย์ปัญหานี้แล้วไปตอบคำถามด้วยกันนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรคะ คุณคะ คืออะไรคะ
พื้นที่ของแผ่นป้ายที่อ้นต้องพ่นสีครับ สิ่งที่โจทย์บอกอ้นตัดแผ่นสังกะสีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง หกสิบห้า เซนติเมตร ยาว แปดสิบ เซนติเมตร เป็นแผ่นป้ายรูปสามเหลี่ยม แล้วพ่นสีบนแผ่นป้ายทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ นักเรียนตอบคำถามบอกคุณครูได้ว่าสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร ตรงตามขุนนะคะ เยี่ยมมากค่ะ นักเรียนคะ ถ้าจะหาพื้นที่ของแผ่นป้ายรูปสามเหลี่ยมต้องรู้อะไรหรือต้องทราบอะไรบ้างคะ นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้พร้อมต้นกล้ากันนะคะ
ต้องรู้ความสูงและความยาวฐานของแผ่นป้ายรูปสามเหลี่ยมครับ
หาความสูงและความยาวฐานของแผ่นป้ายรูปสามเหลี่ยมได้อย่างไร และได้เท่าใดคะ
หาจากด้านของแผ่นสังกะสีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งถ้าให้ด้านหนึ่งเป็นฐานอีกด้านหนึ่งจะเป็นความสูงครับ ดังนั้นแผ่นป้ายรูปสามเหลี่ยมมีฐานยาว แปดสิบ เซนติเมตร และมีความสูง หกสิบห้า เซนติเมตรครับ
พื้นที่ของแผ่นป้ายรูปสามเหลี่ยมหาได้อย่างไรและสรุปคำตอบเป็นเท่าไหร่คะ นักเรียนหาไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณความยาวของฐาน นักเรียนทราบแล้วนะคะว่าความสูงคือ หกสิบห้า เซนติเมตร ความยาวฐานคือ แปดสิบ เซนติเมตร แผ่นป้ายแต่ละด้านมีพื้นที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณหกสิบห้าคูณแปดสิบ ผลคูณเท่ากับ สองพันหกร้อย ตารางเซนติเมตร แต่เนื่องจากอ้นพ่นสีบนแผ่นป้ายทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ดังนั้นอ้นต้องพ่นสีเป็นพื้นที่ สองคูณด้วย สองพันหกร้อย เท่ากับ ห้ ห้าพันสองร้อย ตารางเซนติเมตร นักเรียนได้คำตอบตรงตามนี้นะคะ เยี่ยมมากค่ะ เรามาสรุปการเขียนแสดงวิธีทำและคำตอบไปพร้อมๆกับใบบัวนะคะ
ได้ค่ะ วิธีทำแผ่นป้ายรูปสามเหลี่ยมมีความสูง หกสิบห้า เซนติเมตร และมีฐานยาว แปดสิบ เซนติเมตร พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ความสูงคูณความยาวของฐาน แผ่นป้ายแต่ละด้านมีพื้นที่ เศษหนึ่งส่วนสองคูณ หกสิบห้า คูณ แปดสิบ เท่ากับ สองพันหกร้อย ตารางเซนติเมตร ดังนั้นอ้นต้องพ่นสีเป็นพื้นที่ สอง คูณด้วย สองพันหกร้อย ผลคูณเท่ากับ ห้าพันสองร้อย ตารางเซนติเมตรค่ะ เขียนแสดงคำตอบ ห้าพันสองร้อย ตารางเซนติเมตรค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ใบบัว นักเรียนตรวจสอบการเขียนแสดงวิธีทำและเขียนแสดงคำตอบตรงตามนี้นะคะ นักเรียนคะ ไม่ลืมใช่ไหมคะว่าทุกๆครั้งของการหาคำตอบ เพื่อให้เรามั่นใจว่าคำตอบของเรามีความถูกต้อง เราไปดูนะคะว่าเรามีวิธีการตรวจสอบคำตอบนี้อย่างไร พร้อมๆกับแก้วตากันนะคะ
ได้ค่ะ ตรวจคำตอบ อ้นพ่นสีเป็นพื้นที่ ห้าพันสองร้อย ตารางเซนติเมตร เนื่องจากอ้นพ่นสีบนแผ่นป้ายทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นั่นคือแผ่นป้ายแต่ละด้านมีพื้นที่ ห้าพันสองร้อย หารด้วย สอง เท่ากับ สองพันหกร้อย ตารางเซนติเมตรค่ะ แผ่นป้ายรูปสามเหลี่ยมมีฐานยาว แปดสิบ เซนติเมตร ดังนั้นแผ่นป้ายรูปสามเหลี่ยมมีความสูง สองพันหกร้อย คูณด้วย สอง หารด้วย แปดสิบ เท่ากับ หกสิบห้า เซนติเมตร แสดงว่า อ้นพ่นสี เป็นพื้นที่ ห้าพันสองร้อย ตารางเซนติเมตร เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ แก้วตา นักเรียนทราบนะคะว่าถ้านักเรียนได้พื้นที่มา นักเรียนจะหาความสูงหรือความยาวฐานหาจากความสัมพันธ์ที่เราได้ทบทวนตอนต้นคลิปกันนะคะ เยี่ยมมากค่ะ นักเรียนอ่านเพื่อทำความเข้าใจโจทย์ปัญหานี้พร้อมคุณครูด้วยนะคะ ปิ่นตัดผ้าเพื่อทำธงรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ที่มีฐานยาว สามสิบ เซนติเมตร สูง ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ผืน ผ้าที่ใช้ทำธง คิดเป็นพื้นที่เท่าใด นักเรียนกดหยุดพัก เพื่อหาคำตอบโดยการเขียนแสดงวิธีทำ เขียนแสดงคำตอบ อย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบนะคะ เมื่อเรียบร้อย นักเรียนมากดเล่นต่อ เพื่อเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ เชื่อว่านักเรียนทุกคนสามารถเขียนแสดงวิธีทำและคำตอบเรียบร้อย เรามาเรียนรู้จากการตอบคำถาม สิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอก พร้อมๆออมสินกันนะคะ ออมสินคะ สิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรคะ
สิ่งที่โจทย์ถามพื้นที่ของผ้าที่ใช้ทำธงค่ะ สิ่งที่โจทย์บอก ปิ่นตัดผ้าทำธงรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีฐานยาว สามสิบ เซนติเมตร สูง ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ผืนค่ะ
เยี่ยมมากค่ะออมสิน นักเรียนทุกคนตอบคำถามได้เช่นเดียวกับออมสินนะคะ นักเรียนวาดรูปคร่าวๆได้เช่นเดียวกับขุนไหมคะ นี่คือรูปคร่าวๆที่ขุนวาดได้จะเห็นว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วแสดงสัญลักษณ์ของการเท่ากันของด้านที่ประกอบมุมยอดนะคะ สองด้านมีความยาวฐานยาว สามสิบ เซนติเมตร ความสูง ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร นี่คือรูปคร่าวๆนะคะ เชื่อว่านักเรียนวาดได้ตรงตามนี้เช่นเดียวกันนะคะ จะหาพื้นที่ทั้งหมดของผ้าที่ใช้ทำธง นักเรียนต้องทราบอะไรบ้างคะ ใบบัวคะ
ต้องรู้พื้นที่ของผ้าที่ใช้ทำธงหนึ่งผืน คูณกับจำนวนธงทั้งหมดค่ะ
หาพื้นที่ของผ้าที่ใช้ทำธงหนึ่งผืน หาได้อย่างไร และได้เท่าใดคะ
พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณความยาวของฐาน ผ้าที่ใช้ทำธงหนึ่งผืนมีพื้นที่เศษหนึ่งส่วนสองคูณยี่สิบเจ็ดคูณสามสิบเท่ากับสี่ร้อยห้าตารางเซนติเมตรค่ะ
นักเรียนได้แล้วนะคะว่าพื้นที่ของผ้าที่ใช้ทำธงหนึ่งผืน สี่ร้อยห้า ตารางเซนติเมตร ตรงตามนี้นะคะ หาพื้นที่ทั้งหมดของผ้าที่ใช้ทำธง หาได้อย่างไร และสรุปคำตอบได้อย่างไร เรามาดูไปพร้อมกับใบบัวกันนะคะ
ได้ค่ะ ธงหนึ่งผืนต้องใช้ผ้า สี่ร้อยห้า ตารางเซนติเมตร ปิ่นตัดผ้าทำธง หนึ่งร้อยยี่สิบ ผืน ดังนั้น ผ้าที่ใช้ทำธงคิดเป็นพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณด้วย สี่ร้อยห้า เท่ากับ สี่หมื่นแปดพันหกร้อย ตารางเซนติเมตรค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ใบบัวนักเรียนทุกคนได้คำตอบตรงตามใบบัวนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนตรวจสอบการเขียนแสดงวิธีทำและคำตอบของนักเรียนพร้อมๆกับคุณนะคะ คุณเขียนแสดงวิธีทำได้อย่างไร คุณแสดงวิธีทำและคำตอบให้คุณครูและเพื่อนๆได้ตรวจสอบไปพร้อมนะคะ
ได้ครับ วิธีทำ ธงรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีฐานยาว สามสิบ เซนติเมตร สูง ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณความยาวของฐานครับธงหนึ่งผืนต้องใช้ผ้าเศษหนึ่งส่วนสองคูณยี่สิบเจ็ดคูณสามสิบเท่ากับสี่ร้อยห้าตารางเซนติเมตรครับธงหนึ่งร้อยยี่สิบผืนต้องใช้ผ้าหนึ่งร้อยยี่สิบคูณด้วยสี่ร้อยห้าผลคูณเท่ากับ สี่หมื่นแปดพันหกร้อย ตารางเซนติเมตรครับดังนั้นผ้าที่ใช้ทำธงคิดเป็นพื้นที่ สี่หมื่นแปดพันหกร้อย ตารางเซนติเมตร เขียนแสดงคำตอบ สี่หมื่นแปดพันหกร้อย ตารางเซนติเมตรครับ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะขุน นักเรียนตรวจสอบการเขียนแสดงวิธีทำและคำตอบตรงตามนี้นะคะ ได้คำตอบ นักเรียนไม่ลืมที่จะตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบนะคะ เรามาดูไปพร้อมนะคะว่าขุนตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบนั้นอย่างไร และได้คำตอบเป็นเท่าไหร่บ้างนะคะ
ได้ครับ ตรวจสอบคำตอบนะครับ ปิ่นตัดผ้าทำธงรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วหนึ่งร้อยยี่สิบผืน จากพื้นที่ผ้าทั้งหมด สี่หมื่นแปดพันหกร้อย ตารางเซนติเมตรครับ นั่นคือธงหนึ่งผืนใช้ผ้า สี่หมื่นแปดพันหกร้อย หารด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับ สี่ร้อยห้า ตารางเซนติเมตรครับ เนื่องจากธงรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีฐานยาว สามสิบ เซนติเมตร และพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณความยาวฐานจะได้ สี่ร้อยห้า คูณด้วยสองส่วน สามสิบ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรครับ แสดงว่าผ้าที่ใช้ทำธงคิดเป็นพื้นที่ สี่หมื่นแปดพันหกร้อย ตารางเซนติเมตร เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะขุน นักเรียนไม่ลืมนะคะว่าทุกๆครั้งของการได้คำตอบมานั้น นักเรียนต้องตรวจสอบคำตอบด้วยว่ามีความถูกต้องนะคะ เยี่ยมมากค่ะ นักเรียนคะ เรามาอ่านเพื่อทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาข้อนี้ด้วยกันนะคะ ติ๊กนำกระดาษสีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านละ สิบห้า เซนติเมตร มาแบ่งเป็นสองส่วนตามแนวเส้นทแยงมุมกระดาษสีแต่ละส่วนมีพื้นที่เท่าใด นักเรียนอ่านและทำความเข้าใจกดหยุดพัก เพื่อแสดงวิธีทำและเขียนแสดงคำตอบ อย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบนะคะ เรียบร้อย เรามากดเล่นต่อเพื่อเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เชื่อว่านักเรียนเขียนแสดงวิธีทำคำตอบตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อย เรามาเรียนรู้และตรวจสอบไปพร้อมๆกันนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรคะ ตอบคำถามนี้พร้อมแก้วตานะคะ
สิ่งที่โจทย์ถามพื้นที่ของกระดาษสีแต่ละส่วนค่ะ สิ่งที่โจทย์บอก ติ๊กนำกระดาษสี รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านละ สิบห้า เซนติเมตร มาแบ่งเป็นสองส่วนตามแนวเส้นทแยงมุมค่ะ
นักเรียนบอกคุณครูได้ว่าสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร แล้วนักเรียนวาดรูปคร่าวๆได้เช่นเดียวกับแก้วตาไหมคะ นักเรียนจะเห็นรูปคร่าวๆที่นักเรียนวาดแสดงได้ดังนี้นะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนทุกคนเวลาทำโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยม หรือโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับรูปเรขาคณิตใดๆ นักเรียนวาดรูปคร่าวๆเพื่อช่วยให้นักเรียนมีความเข้าใจโจทย์ปัญหานั้นด้วยนะคะ นักเรียนคะ กระดาษสีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีความยาวด้านละ สิบห้า เซนติเมตร เมื่อแบ่งเป็นสองส่วนตามแนวเส้นทแยงมุม จะได้รูปใดและได้กี่รูปคะ ได้รูปใดและได้กี่รูปคะ ออมสิน
ได้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากสองรูปค่ะ
รูปสามเหลี่ยมมุมฉากมีด้านประกอบมุมฉาก ยาวด้านละเท่าใดคะ ออมสิน
ด้านประกอบมุมฉากยาวด้านละ สิบห้า เซนติเมตรค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ออมสิน นักเรียนมีความเข้าใจและตอบคำถามได้เช่นเดียวกับออมสินนะคะ เยี่ยมมากค่ะ หาความสูงและความยาวฐานของกระดาษสีได้อย่างไร และได้เท่าใดคะ นักเรียนจะหาได้จากด้านประกอบมุมฉาก ซึ่งถ้าให้ด้านใดเป็นฐานอีกด้านหนึ่งจะเป็นความสูง ดังนั้นถ้ากระดาษสีมีฐานยาว สิบห้า เซนติเมตร จะมีความสูง สิบห้า เซนติเมตรนะคะ นักเรียนทราบความสูง ทราบความยาวฐาน เราไปหาพื้นที่ต่อกันเลยนะคะ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสอง คูณความสูงคูณความยาวฐาน ดังนั้นกระดาษสีแต่ละส่วนมีพื้นที่ เศษหนึ่งส่วนสอง คูณ สิบห้า คูณ สิบห้า ผลคูณเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า ตารางเซนติเมตร นักเรียนได้คำตอบตรงตามนี้ไหมคะ เช่นนั้นแล้วนักเรียนคะ เราไปดูการเขียนแสดงวิธีทำและคำตอบด้วยกันเลยนะคะ นักเรียนตรวจสอบการเขียนแสดงวิธีทำและคำตอบพร้อมๆกับออมสินนะคะ
ได้ค่ะ วิธีทำเมื่อนำกระดาษสีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านละ สิบห้า เซนติเมตร มาแบ่งเป็นสองส่วนตามแนวเส้นทแยงมุม จะได้รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก สองรูป ที่มีด้านประกอบมุมฉากยาวด้านละ สิบห้า เซนติเมตร พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณความยาวของฐาน ดังนั้นกระดาษสีแต่ละส่วนมีพื้นที่ เศษหนึ่งส่วนสองคูณ สิบห้า คูณ สิบห้า ผลคูณเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า ตารางเซนติเมตร เขียนแสดงคำตอบ หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า ตารางเซนติเมตรค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ออมสิน นักเรียนเขียนแสดงวิธีทำและคำตอบตรงตามนี้นะคะ เยี่ยมมากค่ะ นักเรียนไม่ลืมที่จะตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบนะคะ เรามาตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบ และเรียนรู้ไปพร้อมๆกับแก้วตานะคะ กระดาษสีรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก มีพื้นที่ หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า ตารางเซนติเมตร และมีฐานยาว สิบห้า เซนติเมตร จากพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูง คูณความยาวของฐานจะได้ กระดาษสีรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมีความสูง หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า คูณด้วยสองส่วนสิบห้า ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ สิบห้า เซนติเมตร เนื่องจากกระดาษสีรูปสามเหลี่ยม เกิดจากการแบ่งออกเป็นสองส่วนตามแนวเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส จะได้ว่ากระดาษสีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีความยาวด้านละ สิบห้า เซนติเมตร นั่นแสดงแล้วนะคะว่ากระดาษสีแต่ละส่วนมีพื้นที่ หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า ตารางเซนติเมตร เป็นคำตอบที่ถูกต้อง อยากให้นักเรียนตรวจสอบคำตอบเสมอนะคะ เมื่อนักเรียนได้คำตอบ เพื่อยืนยันว่าคำตอบของเรามีความถูกต้องนั่นเองนะคะ ตลอดการเรียนรู้คุณครูเชื่อมั่นว่านักเรียนทุกคนมีความรู้ความเข้าใจ อย่างไรก็ตามนักเรียนคะ นักเรียนทบทวนด้วยการทำแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบหมายไว้ให้ เพื่อตรวจสอบความรู้ความเข้าใจของตนเองด้วยนะคะ เรียบร้อย นักเรียนมาดูการเฉลยคำตอบได้จากเพจนี้ด้วยนะคะ คุณครูอยากทราบว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในครั้งนี้คืออะไรคะ นักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะว่าการเรียนรู้ของเราในครั้งนี้ เราเรียนรู้อะไรกันมาบ้างคะ บอกได้แน่นอนนะคะว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในครั้งนี้คือ การแก้ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม อาจใช้กระบวนการแก้ปัญหาตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง เราทำอะไรคะ อ่านเพื่อทำความเข้าใจในปัญหานั้นๆนะคะ สอง วางแผนแก้ปัญหา สาม ดำเนินการตามแผนและ สี่ ไม่ลืมนะคะ เมื่อได้คำตอบมา เราตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบ นักเรียนคะ เรียนรู้ทำความเข้าใจทบทวนอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ สำหรับการเรียนรู้ในครั้งนี้ คุณครูขอจบการเรียนเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน วันนี้ครูต้นก็มีแบบฝึกหัดท้ายบทเพื่อทบทวนความรู้ ให้นักเรียนทำนะครับ โดยให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบลงในสมุดโดยไม่ต้องวาดภาพนะครับ วันนี้ครูต้นขอลาไปก่อน สวัสดีครับ